พร้อมเปย์ดิ่งเสมอนี่ กี่ดื่มก็ว่ามา ได้เลยครับ กี่ดื่มก็ว่ามาเลย สวัสดีคุณน้อยครับสวัสดีครับ ไอ้ทุกคนตอนนี้มา5ใบแดงแล้ว มาอีก2เป็น7ใบแดงขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณอามี่ BTS ครับแฟนขึ้น BTS บ่อยแน่เลย วันนี้จะไปรอชมนะครับแต่เสียดายหัวหน้าเซฟไม่ไปด้วย ไอพี่เมย์ อุไรสองแดงเหมือนเดิมโอ้ขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบ มาก เรียบร้อยแล้วก็ทุกการจำกัดอย่าพูดคำว่า นี่พี่แพ้คำว่าดื่มรอตั้งแต่ขึ้นเวทีเจอกันเดือนหน้าโอ้เดือนหน้าเลยเหรอ นอนไปเป้า เดี๋ยวหนูลงก่อนนะมันขึ้นแจ้งเตือนเพราะว่าเดี๋ยวลงแล้วขึ้นใหม่ โอเคไหม ลงแป๊บนึงนะ ลงแล้วขึ้นเลยลงปุ๊บขึ้นปั๊บเลย แป๊บนึงนะแจ้งเตือนปิว พร้อมเปย์ดิ่งเสมอนี่ กี่ดื่มก็ว่ามา ได้เลยครับ กี่ดื่มก็ว่ามาเลย สวัสดีคุณน้อยครับสวัสดีครับ ไอ้ทุกคนตอนนี้มา5ใบแดงแล้ว มาอีก2เป็น7ใบแดงขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณอามี่ BTS ครับแฟนขึ้น BTS บ่อยแน่เลย วันนี้จะไปรอชมนะครับแต่เสียดายหัวหน้าเซฟไม่ไปด้วย ไอพี่เมย์ อุไรสองแดงเหมือนเดิมโอ้ขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบ มาก เรียบร้อยแล้วก็ทุกการจำกัดอย่าพูดคำว่า นี่พี่แพ้คำว่าดื่มรอตั้งแต่ขึ้นเวทีเจอกันเดือนหน้าโอ้เดือนหน้าเลยเหรอ นอนไปเป้า เดี๋ยวหนูลงก่อนนะมันขึ้นแจ้งเตือนเพราะว่าเดี๋ยวลงแล้วขึ้นใหม่ โอเคไหม ลงแป๊บนึงนะ ลงแล้วขึ้นเลยลงปุ๊บขึ้นปั๊บเลย แป๊บนึงนะแจ้งเตือนปิว พร้อมเปย์ดิ่งเสมอนี่ กี่ดื่มก็ว่ามา ได้เลยครับ กี่ดื่มก็ว่ามาเลย สวัสดีคุณน้อยครับสวัสดีครับ ไอ้ทุกคนตอนนี้มา5ใบแดงแล้ว มาอีก2เป็น7ใบแดงขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณอามี่ BTS ครับแฟนขึ้น BTS บ่อยแน่เลย วันนี้จะไปรอชมนะครับแต่เสียดายหัวหน้าเซฟไม่ไปด้วย ไอพี่เมย์ อุไลสอง